เฮ้ยแป๊บนึง แป๊บนึง โอ้ย แป๊บนึง แป๊บนึง อุ้ย เราอยู่ตรงไหนวะ อ๋อ อ๋อกูว่าเลย ไม่ไหวละ อุ้ยตื่นเต้น ซื้อ อู้อะไรเอ่ย แหวนพูดไฟ เอช พี บวกสิบโจมตีบวกสามเป็นสัตว์เลี้ยงทุกสามสิบวิจะเพิ่มพลังโจมตี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องสองร้อยบาทเลยอะ ซื้อแล้ว แต่ว่าสัตว์เลี้ยงเรา เฮ้ยมีสัตว์เลี้ยงสองตัว ทุกคนดูสิ ว้าย เรามาดูว่า อี พี นี้ เราจะสู้ อุ้ยตกใจหมด เฮ้ยมันบัฟแล้วอะเดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึงนะทุกคน เดี๋ยวรอรอซ้ายซ้ายมา แล้วเดี๋ยวพอฟุบเข้าไป ตอนนี้เราเหลือปรับปุ่มอะ โจมตีอยู่มือขวามือเดียวแหละ ว้าว แปลงร่างแล้วอันนี้ไปก่อน สองด้วยโอ้ยแป๊บนึง ปัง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  เป็นการโจมตีแบบไม่มีแบบแผน กลับมาเป็นตัวเดิม โอเค <laughs> อืม อะไรดีอะ โอ้โห ให้พี่บวกสามสิบลบโจมตีต้านทานสถานะขอดูก่อนถ้าเราใส่แล้วเราจะแทนอะไร ไม่มีอะไรให้เลยโอเคไม่เป็นไรทุกคน โอ้ คือ โอ้ย พี่น้องคนนี้มาไงวะ อ๋อไม่ใช่ คือแค่จะบอกว่า ไอ้รอบเนี้ยที่มัน มันแพรวพราวอ่ะ เพราะว่าเรามี ดาบบวกเจ็ด เออแค่นั้นแหละ เราเลยรู้สึกว่าโอ้ยโอ้ยแป๊บนึงอย่าเพิ่งพูด โอ้ย เฮ้ยจุบหลบ โอ้ยเรายังโดนไง ไม่เป็นไร เราต้องแบบ เฮ้ยแป๊บนึงดิ ต้องลงใช่ไหม โอเค ค่อยๆลง อุ้ยตัวอยู่ไหนวะหาไม่เจอ โอเค อันนี้เรามีแล้วเราใส่อยู่ไม่เป็นไร คือมันจะยังไม่ชินอยู่อะแต่ว่ามันต้อง อี พี นี้มันต้อง เอ้ยเมื่อกี้เห็นเลือดเหลือน้อยแล้วบอกไม่ใช่ตาฝาด คือมันจะยังไงอะ เฮ้ยแป๊บนึงดีแป๊บนึงดี ต้องต้องไปอย่างนี้ว่ะ โอ้ย กลับมากลับมา อย่าใช้เยอะ วิ โอเค ฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบ จะรอดไหมวะฉัน ฮึบ ต้องต้องแปลงแล้วว่ะ ฮึบ เราจะเสี่ยงให้เลือดลดไปกว่านี้ไม่ได้ โอเค <laughs> คือรู้สึกว่า อี พี นี้ตั้งใจมากเพราะว่า ของมันแบบ โคตรดีอ่ะ เฮ้ย แล้วก็โดดได้ โธ่ตกใจหมด ฮึบ แกไม่มีสิทธิ์ที่จะมา เฮ้ยแป๊บนึง แล้วก็วิ่งไปรับระเบิด งงปะ มันมีซุ่มโจมตี ตีแล้วหลับไง โอ้ยเจ็บอ่ะ เฮ้ยจะตายแล้ว ว้าย พี่น้องจะตายแล้ว โอ้ย กูจะตายแล้วแป๊บนึง อู้สวมใส่ สวมใส่ต้านทานกับดัก อ่ะ ใกล้แล้วทุกคน ใกล้แล้วทุกคน คือมันไม่ชินเฉยๆแหละ ไม่ชินตรงที่มือขวาเราทำได้แค่โจมตีเลขศูนย์นะ แล้วก็มือขวาอีกอันหนึ่งก็คือแดชด้วยปุ่มจุด เพราะว่า เพราะว่า เพราะว่ามือซ้ายเราเอาไว้ control แล้วก็พอกด dash ด้วยปุ่ม shift บ่อยๆ มัน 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 error อะไรสักอย่างหนึ่งอะไรประมาณเนี้ย เออนะ <laughs> ก็เลยเป็นแบบที่เห็น ส่วนใหญ่เราเป็นโจมตีทั้งนั้นเลยอะ เลยไม่รู้ว่าจะแลกกับอะไรอะ ไม่เป็นไร ไม่อยากเสียอะไรไป เอาล่ะทุกคนถูมือถูมือถูมือ เฮ้ยต้องเข้าแล้ว เพราะว่าไอ้น้องน้อง buff damage มันกำลังจะ ไป นี่โอ้ อาท่านจอมมาร คือแค่แค่กดก็ผิดแล้วอะเมื่อกี้ นิโกะเจ้าเองก็ยังดูปลอดภัยอยู่สินะ มองยังไงก็ปลอดภัยคะ ช่างเถอะค่ะ รีบช่วยฉันก่อนเถอะค่ะ ว่าแต่สภาพแบบนี้นั้นจะทำลายกรงไหวไหมคะเนี่ย เธอนี่ยังปากกล้าเหมือนเดิมเลยนะ ฮ่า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 ช้าก่อน อุ้ยตื่นเต้นอะโอ้โหกูจะผ่านยังไงวะ โห แกเองเลยหลอดเมกัส ไม่คิดเลยว่าท่านอดีตจอมมารจะตกต่ำลงมาขนาดนี้ แกเองก็โดนมนต์สะกดของเจ้าแอสตาเข้าไปเหมือนกันสินะ ทุกคนเดี๋ยวพอเราออกจาก cutscene อะเราก็ต้องกด Tab แล้วก็ปาแม่งปาทุกอย่างเลย <laughs> ไม่ใช่หรอกท่านแอสตาช่วยทำให้ข้าตาสว่างและเข้าใจถึงความยอดเยี่ยมของท่านแอสตาต่างหากล่ะ หลงไม่ลืมหูลืมตาขนาดนั้น ไม่พ้นโดนสาปเหงง หนวกหูน่าหยิบเปียก เอาละได้เวลาตายของท่านอดีตจอมมาร เอ้ย สู้เลยเหรอ แปลงร่างก่อนปุ๊บกดเลขหนึ่ง โอ้ยแป๊บนึงดิ สอง สาม โอ้ยแป๊บนึง อุ้ยแม่งโดน เฮ้ยแป๊บนึงอันนั้นคืออะไร โอ้ยแป๊บนึง เฮ้ย แล้วก็อันนี้ไป อันนี้ของใครไม่รู้แต่สู้ก่อนสู้ สู้ สู้ เดี๋ยวกลับมาเป็นร่างเดิมเดี๋ยวนี้
Who's next?
โอเค ผ่านแล้วเว้ย เออนี่ข้อ หลอดเมกัสนะ ท่านท่านท่านจอมมารนี่คือผมทำอะไรลงไปเนี่ย ดูเหมือนจะได้สติแล้วนะ อย่าไปหลงเชื่อมันค่ะท่านจอมมารมันอาจจะหลอกให้ท่านตายใจก็ได้ถ้ายังไงกระทืบมันให้หมดสภาพเผื่อไว้เถอะค่ะ เดี๋ยวก่อนครับ นิโกะกับผมรู้จักมนต์สะกดแล้วนะครับ
All right.
เออยังไงก็ช่วยปล่อยนิโกะออกมาก่อนเถอะ รับบัญชาครับ เย่ ขอขอขออภัยด้วยครับท่านนิโกะ กับผมไม่ได้ตั้งใจจะจับท่านไว้แบบนั้นครับ เฮ้ยแล้วสวยน่ารักด้วยนะ เมื่อกี้ว่าใครยายเปียกยะ เอ่อ อย่าคิดว่าอ้างเรื่องมนต์สะกดแล้วจะรอดไปได้นะ เออท่านจอมมารครับช่วยด้วยครับ
Ah.
เออเอาชนะนิโกะปล่อยเจ้านั่นไปเถอะ อืม รับบัญชาค่ะ แล้วต่อจากนี้ท่านมีแผนการอย่างไรต่อไปคะ ก่อนอื่นก็คงต้องช่วยองครักษ์ที่ถูกจับออกมาทั้งหมดก่อนแหละนะเจ้าพอมีเบาะแสบ้างไหมล่ะ ถ้าไม่โดนเจ้าบ้าบางตัวจับไว้ในกรงขังแบบนั้นละค่ะก็จะพอจะหาข้อมูลได้บ้างแหละค่ะ ทะเลทราย ซัวน่าครับ ถึงจะโดนมนต์สะกดอยู่แต่ข้าก็พอจำได้ลางๆว่าท่านองครักษ์ริชถูกส่งไปจองจำอยู่ที่นั่นครับ ความจำดีเหมือนกันนี่นา <laughs>
All right.
ทะเลทรายสัวหน้าสินะ ดีละ ได้เป้าหมายต่อไปแล้วล่ะนะ เออ คือว่าท่านจอมมารคะ เรื่องงานภาคสนามนี่ข้าออกจะรู้แล้วนะ นี่คือศึกของข้า ข้าไม่คิดจะพาเจ้าไปลุยด้วยหรอก เจ้าไปรวมตัวกับโดแวนที่ป่า Zlime ก่อนเถอะ ที่นั่นนะคือฐานทัพชั่วคราวของข้าน่ะ ขอบคุณที่เข้าใจค่ะ แต่ถ้าปล่อยไว้แบบนี้คิดว่าท่านในร่างนี้ก็คงจะต่อกรกับเจ้าแอสตาลำบากเหมือนกัน อืม ดีละในฐานะที่ข้าเป็น necromancer ข้าจะเตรียมศพชั้นเยี่ยมไว้รอท่านเมื่อยามท่านกลับมาที่ฐานทัพเองก็แล้วกัน ถ้าแบบนั้นน่าจะช่วยท่านได้บ้างแหละนะ เออ แล้วกับผมล่ะครับ เป็นศพให้ท่านจอมมารกินสิแบบนั้นคงช่วยท่านได้เยอะล่ะ ถ้าถ้าท่านนิโกะ อ่ะ เอาเป็นว่าคอยดูแลรักษาถ้ำนี้เพื่อเป็นการขยายอาณาเขตของข้าก็แล้วกัน รับบัญชาครับ กับผมจะไม่ทำให้ท่านผิดหวัง
All right.
เอาล่ะ ต่อไปก็ทะเลทรายโซน่าสินะ พยายามเข้านะคะท่านจอมมาร ว้าว โอ้ย นึกว่าจะไม่ผ่านซะแล้ว เออ เมื่อใดจะได้รับบัฟเคลื่อนที่ไว ไม่ได้อยากเคลื่อนที่ไวขนาดนั้นอะ ว้าวว้าวว้าว โอเคค่ะทุกคน เราจะเล่น part ต่อไปต่อ แต่ว่าเราขอตัดจบ ด่านอะไรนะ <laughs> ตัดตัดจบ แบบนี้ เอ๊ะจำชื่อไม่ได้ กาซาซัว กรากาลุส คาลุส อะไรสักอย่างหนึ่งขออภัยจะไม่ได้ <laughs> มันเกิน ตัดจบแต่ map นี้แต่เพียงเท่านี้ แล้วก็ อี พี หน้า ก็มาดูว่าซัวน่าจะเป็นยังไง เคป้า ตื่นเต้นอะ รอติดตามตอนต่อไปได้เลยทุกคนไปแล้วไปแล้วไปแล้ว